รวม 4 อันดับมือถือสเปคแรงเอาใจเกมเมอร์ในราคาไม่เกิน 6,000 บาท ปลายปี 2023 ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือสายเกมสเปคแรงราคาถูกรุ่นแรกของวันนี้จะเป็น Tecno pova 5 จุดเด่นก็คือจอ IPS LCD 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate สูงถึง 120 Hz CPU ตัวแรงอย่าง MediaTek Helio G99 RAM 8 GB ความจำเริ่มต้นที่ 128 GB และสูงสุดที่ 256 GB กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน ตัวที่ 2 เป็นกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 8 ล้าน มีลำโพงคู่แบต 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ เริ่มต้นด้วยราคา 4,999 บาท แต่ถ้าต้องการความจำ 256 กิกก็จะมีราคา 5,799 บาท ถ้าให้แนะนำก็ซื้อ 256 กิกไปเลยจะจบกว่าสำหรับสายเกม ถ้าต้องการมือถือไปเล่นเกม เน้นการเล่นเกมเป็นหลัก อยากได้ความลื่นความครบความคุ้ม แบตเยอะจอใหญ่ชาร์จไว จอ refresh rate สูง มีลำโพงคู่ความจำเยอะ และ CPU แรงมากๆ ในราคา 5-6,000 บาท ก็ไปจัดตัวนี้มาได้เลย ถ้าเน้นความคุ้ม เน้นการเล่นเกม แถมยังมีดีไซน์สวยเข้ากับสายเกมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน อันดับที่ 3 Infinix Note 30 4G จุดเด่นก็คือจอ IPS LCD 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz CPU จะเป็น MediaTek Helio G99 RAM 8 GB ความจำเริ่มต้นที่ 128 GB และสูงสุดที่ 256 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 64 ล้าน กล้องวัดระยะ 2 ล้าน และกล้อง AI กล้องหน้า 16 ล้าน มีลำโพงคู่ที่จูนเสียงโดย JBL แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ความจำ 128 กิก จะมีราคา 5,499 บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้นเป็น 256 กิก ก็จะมีราคา 6,399 บาท ถ้ามีงบไม่เกิน 6,000 บาท เน้นการเล่นเกมเป็นหลัก ไม่ได้สนใจเรื่องกล้อง ไม่ได้สนใจเรื่องอื่น นอกจากการเล่นเกม ผมเชียร์ให้ซื้อ Tecno pova 5 มาก ๆ เลย จะได้ความจำเยอะกว่าในราคาที่เท่ากัน แต่ถ้าชอบ Infinix แต่ก็ชอบเล่นเกม อยากได้ความครบความคุ้มทำได้ดีทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายรูป ถ่ายเซลฟี่ ใช้งานทั่วไป และเล่นเกม Infinix Note 30 4G รุ่นนี้ก็คุ้มค่ามาก ๆ เหมือนกัน อันดับที่ 2 จะเป็น Redmi Note 12 จุดเด่นก็คือจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz CPU Snapdragon 685 เริ่มต้นด้วย RAM แค่4 กิก และสูงสุดที่ 6 กิก หน่วยความจำ 128 กิก กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน และ Macro 2 ล้าน พิกเซลกล้องหน้า 13 ล้าน มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แรม 4 กิก ความจำ 128 กิก จะมีราคา 5,899 บาท ส่วนรุ่นที่มีแรม6 กิกก็จะมีราคาเกิน 6,000 บาท ถ้าชอบ redmi อยากได้จอคุณภาพดี Refresh Rate สูง มีกล้อง Ultra Wide และเน้นการใช้งานทั่วไป เน้นการถ่ายภาพและการดูหนังเป็นหลัก แต่เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ เป็นบางเวลา รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ การเล่นเกมและสเปคโดยรวมอันดับที่ 4 และอันดับที่ 3 จะดูดีกว่า แต่ Redmi Note 12 ก็มีคุณภาพหน้าจอดีกว่า ควบคุมความร้อนได้ดีกว่า แต่ก็มีข้อพิจารณาเยอะกว่าเหมือนกัน ทั้งในเรื่องของหน่วยความจำน้อยกว่ารุ่นอื่น ระบบชาร์จที่ไม่เร็วเท่ารุ่นอื่น ไม่มีลำโพงคู่เหมือนรุ่นอื่น และ CPU ไม่แรงเท่ารุ่นอื่น รวมถึงมีสเปคโดยรวมก็ต่ำกว่าตามที่ได้บอกไป อันดับที่ 1 จะเป็น Infinix Note 12 Pro 4G จุดเด่นก็คือจอ AMOLED 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU MediaTek Helio G99 RAM 8 GB ความจำ 256 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 108 ล้าน มาโคร 2 ล้าน และกล้อง QVGA กล้องหน้า 16 ล้าน มีลำโพงคู่แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ บางร้านก็ขายในราคา 5,999 บาท การดีไซน์อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมาย แต่สเปคภายในโดยรวมบอกเลยว่าไม่แพ้รุ่นไหนแน่นอน ทั้งหน้าจอคุณภาพดี มีลำโพงคู่ความจำเยอะ CPU แรง และมีคุณภาพกล้องดีมากๆ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น ถ้าเน้นการดูหนัง ฟังเพลง เน้นการถ่ายภาพความจำเยอะ และเน้นการเล่นเกม รุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น ก็จะมีข้อพิจารณาในเรื่องของการดีไซน์ อาจจะไม่ได้ทันสมัยมากมาย และ refresh rate หน้าจอให้มาแค่ 60 Hz สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้างหรือว่าศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลย ถ้าศูนย์บริการไม่มีขาย ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอ1ไลค์1แชร์และ1 Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย จะดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ